มี พิเศษนะครับสำหรับผู้ให้การสนับสนุนกับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับอยากผิวเนียนหน้าขาวใส
มีใครบ้างครับ
ต้องสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออนวันนี้นะครับปกติแล้วเซตหนึ่งนะครับก้อนหนึ่งอยู่ที่ก้อนละ สามสิบแปดถึงสี่สิบ บาท
ถึงสี่สิบบาท
แต่วันนี้สามก้อนนะครับสามก้อนเท่ากับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทบวกก้อนเล็กทดลองใช้นะครับเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้สามก้อนเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับมีจำนวนจำกัดเดี๋ยวมีพนักงานของเราเดินหาพี่น้องนั่นนะครับอย่างอยู่แล้วก็เสื้อด้วยนะครับเสื้อสวยๆนะครับจากสาวน้อยแพงเอามาฝากท่านนะครับตัวละ
ใช่แล้ว หนึ่งร้อยบาท เออ มี
สามร้อยบาทเท่านั้น
สามร้อยบาทครับ
นะครับนี่ผู้บ่าวยางรอๆยางหาพี่น้องมีทั้ง
อ่า กำลังยังจำหน่ายพี่จำหน่ายน้อง
รูปแบบเก่าและแบบใหม่นะครับเออฝากไว้ด้วยส่วนสบู่สมุนไพรงอนมีพนักงานเดินหาท่านนะครับสามก้อนบวกก้อนน้อยอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหลือหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
มี แต่วันนี้เราจำหน่ายเพียงหนึ่งร้อยบาทมาก
ขออนุญาตต่อไปกันนะครับอีกสักสองเพลงนะครับ
ต้องจบจริงจังทั้งที่ยังจริงใจว่าหนทางไกลสองเราเจอทางตันถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องเห็นหน้ากันกับความสัมพันธ์ของการเป็นอ้ายเป็นน้อง ขอเก็บข้าวของออกจากหัวใจอายพบหน้าคราใดบ่ไว้ใจเจ้าของอายเป็นตาฮักเป็นตากอดเป็นตาจอแต่มาจะน้องมามีเจ้าของหัวใจ บอกกะเจอยังเพ้อใจไปกอดเพราะความคิดฮอดยังบอกอภัยออกไป บอกกะเจอยังเพ้อเล่นไปกอดยันหาที่จอดให้ความคิดฮอดบ่ได้ต้องฝึกใจดำทั้งทั้งที่น้ำตาไหลต้องฝึกใจดำทั้งทั้งที่น้ำตาไหลก็ยอมรับซะเมื่อยามที่อายอ้อ ว่าสุดทางฮักก็อย่ามากักเป็นกิ๊กน้องขอเดินหลีกจากเส้นทางคบหาเป็นมือที่สามบ่ว่าบ่หูบ่ผ่านบ่ห่างบ่บางเดินสั้นคนบกมือลาแฟนเออ เอามาสาระของมอนิเตอร์กันอีกแล้วจ้า บอกกะเธอยังเพ้อใจไปก่อนเพราะความคิดฮอดยังบอกอภัยออกไป บอกกะเธอยังเพ้อเล่นไปก่อนยังหาที่จอดให้ความคิดฮอดบ่ได้ต้องฝึกใจดำทั้งทั้งที่น้ำตาไหลต้องฝึกใจดำทั้งทั้งที่น้ำตาไหลก็ยอมรับซะเมื่อยามที่อายอ้อ ว่าสุดทางฮักก็อย่ามากักเป็นกิ๊กน้องขอเดินหลีกจากเส้นทางคบหาเป็นมือที่ส บอกว่าโกหกมันผ่านมาให้บาปในน้ำตาตอนโบกมือลาแฟนเธอ
ขอขอเช็ค sound สาวลำตะคองเพลงเดียว เดี๋ยวจะได้ยุติเสียงนะครับ เพราะว่าทางกองบริการจะใช้เสียง ขณะที่รอนะจ๊ะนะครับ กับสบู่สมุนไพรงอนสวยจริงต้องอิงออน วันนี้นะครับ เราจะมีก้อนทดลองอันนี้คือปกติแล้ว สิบ บาทนะครับก้อนทดลองนะครับเราจะมีแถมอยู่ในอยู่ในซองนะครับปกติแล้ว
อันนี้ก้อนละสิบบาท อยู่ในเซ็ต
หนึ่งก้อนอยู่ที่ สี่สิบ บาท สามก้อน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ บวกอีก สามก้อนเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่วันนี้เพียง หนึ่งร้อยบาทจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นเอาที่เป็นรุ่นทดลองใช้
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองอ่ะ
เอาฮักแพงเอามาลูกมาโซเฟียมาลูกมา แจกช่วยกัน
พักแพง
ให้พี่น้องได้ได้หูจักกินสักวันเป็นสบู่สมุนไพรแท้นะครับอ่ะอีกหนึ่งเพลงอาจารย์มา
โซเฟีย แจกเลย แจกฟรีครับ
อ๋อ เอิ้นฮักก็ได้ค่ะ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องคือสันลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องคือสันสายลมเวิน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 น้ำสบายเด้อหาเรือนพี่ไอ้คนจริงใจต้องมาหาวาสนาเฮาน้องน้องกับลำนางเอกน้อยน้องยังน้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงกับพ่อสมีกับพ่อสมีก็เลยลมพัดมา แต่บ่เป็นหยังวาสนาของเฮามันด้อยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหำหอนว่าคือตลาดอายจังมากอายจังสอนนางอีกใหญ่เจ้าวิทย์อ่อนตอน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 นำเขา อยากเศร้าลำขึ้นเมื่อบ้านแต่ยังมีงานข้างหน้ารออยู่ที่สู้แหงไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลหูบ่ลำบ่และบ่สู้น้องคอยละน้องคอยหาอยู่อย่าทิ้งมาลูกแรงใจคอย ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายเขาบอกว่าไงเด้อลาลืมอายฝ่าว่าพาว่าเปียสีสะเกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ได้บางแม่นทางชายตายเป็นพี่น้องกันหากก็ตายเป็นหมาน้องกะสิคนเสียเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มองอายมาฟังน้องแม่นอ้อลำอยากใจดำกับนางอีน้อยฟังเสียงลอยก็ลอยไปหาอายอ้อนคนของใจให้คืนคงให้คืนคงเออ ขอบคุณค่ะ
ด้วยเวลาที่จำกัดมื้อนี้นะครับ